JK โน๊ะ สวัสดีค่ะ มาชมกับบ้านมือสองนะคะ แต่ต้องไปตามสภาพนะคะ เพราะบ้านก็อายุค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ แม้ท่านจะมีผู้สูงอายุนะคะ ก็อยู่อาศัยได้ค่ะ แปลงนี้นะคะ บ้านเดี่ยว สอง ชั้นค่ะ อยู่ในซอยรังสิตนครนายก สามสิบเก้า ที่ดินขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย สองร้อย ตารางเมตรนะคะ ราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ตัวบ้านโครงสร้างแข็งแรง ไม่ทรุด ต่อเติมแล้วหลายจุด พร้อมอยู่ หรือว่าจะรีโนเวทใหม่ก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องอเนกประสงค์ค่ะ ห้องครัวบิวท์อิน ฮูดดูดควัน มีที่จอดรถ สาม คัน มีระเบียงกว้างขวาง ต่อเติมหลังคาโรงรถเรียบร้อย มีห้องเก็บของแยกจากตัวบ้านด้วยนะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ เดินออกได้หลายเส้นทาง อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ค อยู่ใกล้บิ๊กซี อยู่ใกล้โลตัส อยู่ใกล้แมคโครด้วยนะคะ สนใจบ้านหลังนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซอยรังสิตนครนายก สามสิบเก้า ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ สนใจนัดชม โทรคุยติดต่อเจรจาโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป แอดมินใส่ข้อมูลพร้อมช่องทางการติดต่อไว้ให้เรียบร้อยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านด้วย ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ